ที่มา จังหวัดมุกดาหารเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายชาติพันธุ์ประกอบด้วย แปด ชนเผ่า ชนเผ่ากะโซ่จะมีวัฒนธรรมและมีภาษาเป็นของตัวเอง โดยมีหลักฐานมาจากกลุ่มมอญเขมร เผ่ากะโซ่มีการดำรงชีพด้วยการประกอบอาชีพเกษตรกรปลูกข้าวเป็นหลักโดยเฉพาะข้าวเหนียว วัฒนธรรมของชนเผ่ากะโซ่นิยมนำข้าวเหนียวมาทำเหล้าอุหรือเหล้าสาโทส่วนมากใช้วัตถุดิบพื้นบ้าน เช่นข้าวเหนียวแกลบจึงได้แนวคิดจากการทำผลิตภัณฑ์จากวิถีชีวิตของชาวกะโซ่ ใช้ทรัพยากรในชุมชนให้เกิดประโยชน์และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนโดยใช้วัตถุดิบพื้นบ้าน ซึ่งในการศึกษาครั้งนี้ผู้จัดทำตัดสินใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล้าสาโท ให้มาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถรับประทานได้ง่ายเก็บรักษาง่ายสร้างรายได้และก็มีกลุ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้น แหล่งสืบค้นข้อมูล จากหอแก้วมุกดาหาร สืบหาประวัติความเป็นมาของชนเผ่าชุดประจำชนเผ่าและวิถีชีวิตของชนเผ่ากะโซ่ จากอินเทอร์เน็ต สืบค้นการตัดสินใจ จากการศึกษาประวัติความเป็นมาวิถีชีวิตประเพณีหรือพิธีกรรมประจำชนเผ่าจึงร่วมกันตัดสินใจทำผลิตภัณฑ์แจ่วบองแต่ขั้นตอนมีความยากและไม่เชื่อมโยงกับชนเผ่า จึงตัดสินใจทำเหล้าสาโท สืบเนื่องมาจากพิธีกรรมทั้งบั้งโซ่ของชนเผ่ากะโซ่ ในพิธีกรรมชาวกะโซ่เชื่อว่าวิญญาณที่ทำให้เจ็บป่วยได้นั้นอาจเกิดจากวิญญาณของผีหลายชนิดเช่นผีฟ้าผีมูลผีตระกูล ซึ่งโดยเงื่อนไขที่หมอเหยาเสนอให้ถ้าหากเป็นที่พอใจแล้ววิญญาณผีจะออกจากร่างผู้ป่วย อาการเจ็บไข้จะทุเลาลงและหายได้ ในขณะที่หมอเหยาซักถามอาการมีการดูดเหล้าไหลหรือเหล้าสาโทกันอยู่นั้นคนไข้แม้จะเจ็บป่วยก็จะลุกขึ้นมาไร่รำเข้ากับเสียงแคนได้
ศึกษาวิธีการ ศึกษาจากวิถีชาวบ้านกกตูมตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงมุกดาหาร นายหนูหอมศรีพยอมได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำเหล้าสาโท ดำเนินการผลิต ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมข้าวเหนียว หนึ่ง ใช้ข้าวเหนียวเก่าล้างให้สะอาดแล้วแช่น้ำ สามถึงสี่ ชั่วโมง ขั้นตอนที่สอง คลุกแป้งหมัก หนึ่ง นำลูกแป้งสาโทมาตำให้ละเอียด สอง คลุกแป้งกับข้าวเหนียวให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สาม หมักครั้งแรก หนึ่ง นำข้าวเหนียวที่คลุกแป้งใส่ลงในภาชนะหมัก สอง ปิดฝาหมักไว้ สองถึงสาม วันจะเริ่มมีน้ำหวานออกมา ขั้นตอนที่สี่ เติมน้ำและหมักต่อ หนึ่ง เติมน้ำสะอาด สามถึงห้า ลิตรลงในภาชนะหมัก สอง คนให้เข้ากันแล้วปิดฝาหมักต่ออีก เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ขั้นตอนที่ห้า กรองและเก็บรักษา หนึ่ง ใช้ผ้าขาวบางกรองเอาแต่น้ำ สอง เทใส่ขวดหรือภาชนะสะอาด สาม เก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อให้รสชาติเข้มข้นขึ้น การแปรรูป เก็บใส่ขวดฝาเกลียวแน่นสนิทเพื่อง่ายต่อการเก็บรักษาในตู้เย็น การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับการขาย และการนำไปเป็นของฝากสะดวกต่อการเก็บรักษา การบรรจุ บรรจุใส่ขวดฝาเกลียวแน่นสนิท ขนาดบรรจุภัณฑ์เพื่อการจำหน่าย สองร้อย มิลลิลิตร
การคำนวณต้นทุน ข้าวเหนียว สิบสอง กิโลกิโลละ สี่สิบห้า บาท เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ บาท แป้งสาโท หก ก้อนก้อนละ สิบ บาท เท่ากับ หกสิบ บาท ขวดน้ำสำหรับบรรจุขวดละ ห้า บาท น้ำเปล่า สิบห้า ลิตร เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผงรสผลไม้ สอง ซอง ซองละ สี่สิบห้า บาท เท่ากับ เก้าสิบ บาท น้ำตาลทราย ห้า กิโลกิโลละ ยี่สิบเจ็ด บาท เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท บรรจุภัณฑ์ หนึ่ง ชิ้นเท่ากับ สิบ บาท ปริมาณที่ผลิตได้ สี่สิบ ขวดต่อครั้ง ราคาต้นทุน ยี่สิบแปดจุดหกศูนย์ บาทต่อขวด กำไรร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบสี่จุดสามศูนย์ บาท รวมราคาขายปลีก สี่สิบสาม บาทต่อขวด ราคาขายส่ง สิบสอง ขวดเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ บาท ค่าขนส่ง หนึ่งถึงห้า ขวดขึ้นไปเท่ากับ สามสิบ บาท ขวดต่อไปบวก ห้า บาทต่อขวด บรรจุภัณฑ์สำหรับการขนส่ง มีสองชั้น ชั้นที่หนึ่งพลาสติกบับเบิ้ล ใช้สำหรับห่อผลิตภัณฑ์เพื่อไม่ให้สินค้าแตกหรือเสียหาย ชั้นที่สองกล่อง ใช้สำหรับใส่สินค้าและไม่ให้สินค้าเกิดการเสียหายจากการขนส่ง ช่องทางการจัดจำหน่าย จัดจำหน่ายโดยตรงจากผู้ขาย ช่องทางติดต่อ ไลน์ Facebook TikTok ตัวแทนจัดจำหน่าย บาร์และร้านอาหารหรืองานอีเวนต์ต่างๆ ดังนั้นคณะผู้จัดทำได้นำข้อมูลทั้งหมดมาสรุปได้ดังภาพต่อไปนี้ ผลลัพธ์ของการนำผลงานไปใช้ประโยชน์หรือแนวทางการพัฒนาต่อยอดผลงาน ประชาชน ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์เพิ่มการใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพและสร้างรายได้จากความรู้ที่ได้จากโครงงาน นักศึกษา เกิดกระบวนการบูรณาการความรู้จากวิชาที่เรียนส่งเสริมการเรียนรู้แบบองค์รวมเพิ่มทักษะการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาและพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกัน อาจารย์ มีกระบวนการจัดการความรู้แบบบูรณาการรายวิชาร่วมกันทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คณะผู้จัดทำ นางสาวนิตยามูลพรหม นางสาวปณิตาคนซื่อ นางสาวทัศนีศรีสุข